สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณเฮลเลอร์นะฮะจาก clan พิกแพนนะฮะ เป็น Zerg สีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม เล่นสู้กับคุณอะไรในมิสเตอร์เค้กนะฮะ เอ็ม อาร์ Cake อ่ามิสเตอร์เค้ก มิสเตอร์เค้กนะฮะ เล่นเป็น Protoss สีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวาบนนะ ใช้ skin เทาดารีมซะด้วยนะ รู้สึกขัดใจมากเลยนะเทาดารีมสีน้ำเงิน <laughs> อ่ะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ley Lines นะครับผม เราก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะอ้อลืมบอกไปนะ คุณเฮลเลอร์นี่อยู่ลีกแพลตินัมนะฮะ อ่า ส่วนคุณมิสเตอร์เค้กนี่อยู่ลีกอ่า Master นะฮะ อ่าแพลตินัมปะทะ Master นะครับ ก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะ แต่ว่าผมชอบ map นี้อย่างหนึ่งตรงที่มันมีลำแสงนี่แหละมันดูสวยดี <laughs> เออ ใครเป็นคนทำ map ครับเนี่ยผมอยากเห็นหน้ามากเลยอะสวยดีฮะ สวยดีก็คืออันอันอันอ่าอันนี้คือชมนะฮะ คือชมนะครับไม่ได้ว่านะฮะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ลง base สองก่อนนะฮะ แล้วค่อยเปิด gateway นะครับผม แหม เน้น economic ก่อนนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่ก็เล่น hatch gas pool นะครับผม Hatchery Extractor แล้วก็ Spawning Pool นะฮะ เป็น build ปกติของฝั่ง Zerg กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วก็ ยังไม่มีอะไรนะในช่วงต้นเกม แต่ว่าตรงนี้โอ้ เขามาพ่นเอ่อสเปรย์นะฮะ เป็นรูปใครสักคนนะ ผมลืมชื่อนะมันนี้ <laughs> อ่ะ ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อ่า gateway ยังกำลังมานะ ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่ามีการลงแก๊สไว้เรียบร้อยนะฮะสองบ่อเลยนะครับ ว้าว ทำไมรีบจัง อ่ะ ฝั่งสีแดง ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ <laughs> อ่ะ Spawning Pool มาแล้วนะครับ กดสร้าง Queen มาแล้วนะฮะ อืม อย่างที่บอกนะฮะ Queen ราคาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แร่นะฮะ ใช้แร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยนะครับ วางแผนดีๆนะฮะอืม อาจจะต้องไปหวังพึ่งกองทัพ Zergling อย่างเยอะๆนะฮะ อ่า แล้วตอนนี้ก็มีการกด Research Space Link มาด้วยนะ Metabolic Boost นะครับผม อืม ส่วนตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย gateway มาแล้วนะฮะ อ่า gateway สีน้ำเงินนะฮะ แต่ว่าแสง แสงไฟตรงกลางนี่เป็นสีแดงนะฮะตาม skin นะครับผม double gateway เลยครับ แล้วคุณไม่ลง Cyber Core อ๋อ Cyber Core อยู่นี่ โอเค โอ้ มีไฟสีแดงๆอยู่นะ <laughs> Cybernetics Core มาแล้ว แล้วยังไงครับ ไม่กด Research Warp Gate นะฮะ ยังนะครับ อ่า เปิดเป็นอะไรก่อนครับ จังหวะนี้ลง Pylon สี่หลอดกำลังมานะ แล้วยังไงครับ สร้างมาแล้วก็เอามายืนรอณจุดนี้นะฮะ ฝั่งสีแดงส่ง Overlord บินมา scout ก็กดดูเลยนะครับว่าเป็นอะไรนะฮะ อืม เห็น เห็นเป็น double gateway นะครับผม เรียบร้อยนะจุดนี้นะฮะ ฝั่งสีแดงนี่ก็ลง base สามอย่างชิลเลยนะ อ่า ตอนนี้ Metabolic Boost นะครับ เอ่อ Speedling นะฮะกำลังจะเสร็จนะ อ่า มีการขยาย creep ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการเล่น Zerg นะฮะ ถ้าคุณไม่ขยาย creep เนี่ย อันนี้จะเป็นเรื่องอ่าผิดปกตินะฮะ อ่า ตรงนี้ Hatchery กำลังสร้าง Queen อยู่นะฮะ อืม ตรงนี้อะไรเนี่ย ส่ง Overlord โอ้โห ลอยผ่านแนวป่ามานะฮะ บินผ่านมานะครับ โอ้ย มีต้นไม้ล้มด้วยนะ ท่อนสูงนะ ใหญ่มาก <laughs> โอเค เข้ามาตรงนี้ก็ จ๊ะเอ๋กับ Stargate แน่ๆนะฮะ จังหวะนี้ไหนเขาดูซิมุมมอง อ่ะ มุมมองฝั่งสีแดงนะฮะ เป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ อู้ มี Sentry แล้วนะ Sentry นี่เป็น unit ที่เอาไว้ยิงอากาศยานได้นะ แต่ว่า damage มันน้อยนะครับ นี่เลย Stargate Gateway Pylon โอเค อือหือ เอามาจีอย่างนี้เลยนะ อือหือ ลำแสง เอ่อ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะ เอ่อ Purification Beam ป่ะ หรือว่า Sanitization Beam เนี่ย ช่างมันนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห อ๋อ หลังจากที่ deny เอ่อ Overlord ทิ้งไปแล้วนะ ก็กด cancel Stargate นะครับ มาเป็น Tech เอ่อ Robo แทนนะฮะ อ่า เพื่อที่จะหลอกฝั่งสีแดงนะครับ ว่า เอ๊ะ ตัวเองจะเล่น Stargate นะฮะ นี่ทำให้ฝั่งสีแดงเสียเงินไปกับการสร้าง Spore Crawler นะฮะ ป้อมสอยของฝั่ง Zerg นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงมี Roach Warren แล้วนะครับ มีกองทัพที่หนักหน่วงขึ้นมานิดนึงนะ Roach ก็เป็น unit ที่เอาไว้แทงได้นะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงมี unit ต่อสู้อยู่แค่สองตัวนะ ก็คือ Zergling นะฮะสองตัวนี้นะครับ ถ้าไม่นับ Queen นะจำนวนสามตัวนะครับ ซึ่งมีเยอะกว่า Zergling นะ เป็นภาพที่หาดูได้ค่อนข้างยากนะ เอาจริงๆ อ่ะ ตรงนี้กำลังกดมาอีกตัวหนึ่งนะ ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะออกมาแล้วนะ แล้วตรงนี้มีการกด Roach มาแล้วนะครับหกตัวนะฮะ อ่า Roach อ่านว่า Roach นะครับ ไม่ใช่ Roach นะฮะ อ่า อันนี้คนไทยหลายๆท่านอาจจะอ่านผิดนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าอันนี้ผมแนะนำสิ่งที่มันถูกนะ อย่าดราม่านะครับผม อ่า แล้วก็ไม่ต้องมาหาว่าผมเป็นแกมมานาซีด้วยนะครับผม อ่า คือพูดให้มันถูกอ่ะมันดีแล้วนะครับผม เออ ประมาณนี้นะครับ เออ ขออนุญาตบ่นหน่อยนิดนึงนะ อ่า โอเค เพราะว่าช่วงนี้ก็จะยังไม่มีอะไรนะฮะ โอ้โห ฝั่งสี ฝั่งสีน้ำเงินนี่ ผมว่าเขาขึ้น tech เร็วเกินไปปะ ขึ้น tech แบบเร็วมากนะ รีบพัฒนาไปหาเนี่ย Robotics Bay มาแล้วนะครับ Gateway มาอีกสองนะ ตรงนี้ลง Forge ทำไมตังเขาเยอะจังอ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินมีแค่สอง base เอง แต่ว่าถ้าสร้างฐานเยอะขนาดนี้นี่ unit เขาจะไม่มีนะ เขามีอะไรเนี่ย Zealot หนึ่งตัวกับ Sentry สาม เอ่อ เจอฝั่งสีแดงบุกเข้าไปทีเดียวนี่คือจบเลยนะฮะเนี่ย จากฝั่งสีแดงนี่จำนวน unit ต่อสู้เยอะกว่านะ นี่ Roach ตั้งกี่ตัวเนี่ย เขามี Roach ทั้งหมดหกตัวไอ้เก้าตัวนะฮะ กับ Zergling อีกสองนะ อือหือ ตอนนี้ส่ง Zergling กระดึบกระดึบเข้าไปนะฮะ อู้ เจอ อ่า แร่ Mineral Field จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะ อันนี้วางไว้เพื่อขัดขวางการเก็บแก๊สนะฮะ อ่า <laughs> ทำให้ คนงานเก็บแก๊สเนี่ยมันต้องเดินทางไกลขึ้นนิดนึง เพราะมันต้องอ้อมกองแร่ตรงนี้นะ แต่เมื่อกี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Zealot เข้าไป scout แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ส่ง Phoenix บินเข้ามา scout ดูนะ หายไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้มี Overlord ลอยเทงเต้งอยู่นะ เอ้า แล้วตรงนี้ไม่ใช่บ่อน้ำนะ แต่ว่าเป็น บ่อลาวาที่มีคลื่นน้ำนะฮะ แปลกประหลาดมากเลยนะครับ เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย เหลือเชื่อนะฮะ อ่ะ เฮ้ย อันนี้สัญลักษณ์อะไรอ่ะ เฮ้ย เท่จัง <laughs> อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ โอ้โห Zealot ลงมาอีกเป็นฝูงเลยนะ กับ Stalker อีกสองตัวนะ ฝั่งสีแดงว่าไงครับ อ้าว ตอนนี้สีน้ำเงินส่ง Observer นะฮะ มาประจำจุดนะตรงนี้เลยนะ คุณมิสเตอร์เค้กนะฮะ เห็นหมดเลยนะครับผม อ่า ที่แน่ๆเห็น Roach เป็นฝูงเลยนะ กี่ตัวครับเนี่ย ตอนนี้เขามี Roach ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวนะ ฝั่งสีแดง อื้อหือ ยี่สิบสอง ตัวกับ สี่ base นะฮะ base นี้เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ อ่า สร้าง Queen ต่อเลยนะ จังหวะนี้แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี้ อ่า ลีก Master นะ อ่า เฮเลอร์ลีกแพลตินัมนะครับ ก็มาดูนะว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะ แต่ว่าโดยปกติแล้ว Master นี้ก็ควรที่ ที่จะชนะอยู่แล้วนะฮะ ดูจาก ลีกของเขานะ ว้าว skin Colossus skin Forge นะฮะ ที่ไม่ใช่ skin Tal'Darim นะ แต่ว่าจริงๆ ตามเนื้อเรื่องมันก็คือ skin ของ Tal'Darim แหละ เพียงแต่ว่าชื่อ skin มันไม่ใช่ Tal'Darim อ่ะอย่าสับสนกันนะฮะ อ่า แต่ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้อ้าวมันเดินติดกัน body block นะฮะ โอ้โห เรียบร้อย อ่ะ เดินออกได้นะครับ ตอนนี้มี Colossus มาแล้วนะ อัปเกรดเพิ่มอันนี้หรือยังฮะ ระยะยิง อ่า อัปเกรดแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้มี Warp Prism คอย support ด้วยนะฮะ support ในการเรียกกำลังเสริมนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน เอ้ย ฝั่งสีแดงนะ ส่ง Roach มาเป็นฝูงนะครับ อือหือ Sentry กลาง force field นะครับผม อ่า แล้วก็มี Guardian Shield ด้วยนะ จังหวะนี้ Roach ล้วนๆ มี Ravager มาตรงนี้แล้วมันจะสู้ไหวไหมครับเนี่ย โอ้โห เอาโดนแซนด์วิชสองทางเรียบร้อยครับผม อือหือ ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยก่อนฮะ จังหวะนี้ โอ้โหแล้วตรงนี้ Sentry วาง force field ไว้ อ่า แล้วยังไงครับ ฝั่งสีแดงก็ไหลมาได้อยู่ดีนะ แต่ว่าสีแดงนี่เหมือนกับว่าเอา unit มาทิ้งเล่นเลยนะฮะ แต่ว่าอัปเกรดนั้นก็ขึ้นบวกหนึ่งกันทั้งคู่นะครับผม ตรงนี้ อือหือ ยังไงครับ Roach เลือดเหลือสอง อื้อหือ เป็นสามนะครับ จังหวะนี้เกือบตายนะ โอ้โห ฝั่งสีแดงอาจจะต้องใช้ unit จำนวนเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้ Hydralisk Den กำลังมานะ อ่า เพิ่งกดวางเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วตรงนี้อันไหลมาแล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงิน มาตรงนี้ยิง Queen ระเบิดตุ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ แล้วตรงนี้ ยังไงครับ มี Roach ลงมาอีกฝูงหนึ่งนะ เน้นปะทะ Stalker ก่อนนะครับ แต่ว่ามี Colossus คอย support อยู่แนวหลังอยู่นะฮะ ก็ เผาไปนะ ย่างสดเลยนะ ตายทีละตัวสองตัวนะครับ โอ้โห มันเอาเงินมาเผาเล่นจริงๆนะครับฝั่งสีแดง ส่วนสีน้ำเงินก็เรียก Zealot ลงมาเพิ่มเติมนะครับ จังหวะนี้ เออ Ravager เมื่อกี้เห็นโยน Corrosive Bile ไปก่อนตายนะ แล้วตอนนี้ Colossus หายไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินใช้วิธีการ warp in หน้าบ้านอย่างนี้เลยนะฮะ อ่ามี Warp Prism อยู่นะ ตรงนี้ Roach มาอีกนะครับ ผมว่า จี จี ครับฝั่งสีแดงน่าจะสู้ยากเลยครับ อ่าว่าแต่ Hydralisk Den มาหรือยังมาแล้วนะ แต่ยังไม่กดแต่ทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ยังไม่กด Hydra มานะ กดไม่ได้นะ เพราะว่า Hydra มันใช้แก๊สค่อนข้างเยอะอยู่นะ น่าจะตัวละห้าสิบมั้ง แต่ว่าตอนนี้การเก็บแก๊สของฝั่งสีแดงนี่คือไม่สามารถที่จะไปป้อนให้กับ อ่า production ของ Hydralisk ได้นะ สรุปตอนนี้ base สามก็น่าจะพังนะครับผม ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ อือหือ Economic เอ่อ Economic และ production นี่ถือว่าเสียหายอยู่นะ ถ้าเสีย Hatchery ไปนะครับสำหรับฝั่ง Zerg นะฮะ ตรงนี้ว่าไงฮะ เข้ามายิงเรียบร้อยครับ เข้ามากี่ตัวกี่ตัวก็ตายหมดนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับ Twilight Council กำลังมานะฮะ โอ้โห Stalker ยังไม่มี blink เลยนะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงบอก จี จี นะฮะ อือหือ กลายเป็นว่าคุณมิสเตอร์เค้กได้รับชัยชนะไปนะฮะ โอ้โห ยังคงรักษาตำแหน่ง Master ของตัวเองไว้ได้นะครับผมยินดีด้วยนะฮะ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ